สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง Redox Reaction in Everyday Life ในหัวข้อของ Photography ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ปฏิกิริยา Redox ในการถ่ายภาพ กระบวนการพัฒนาฟิล์มถ่ายภาพยังใช้ปฏิกิริยา Redox Silver Ion ในสารกัมมันต์ซิลเวอร์โบรไมด์จะถูก reduce เป็นสารซิลเวอร์อะตอม โดยการลดสารเคมี เช่น ไฮโดรวิโนสหรือไพโรเกลอน นอกจากนี้ยังใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตในกระบวนการรับค่าลบ ภาพเชิงบวกจึงได้มาจากการเปิดรับแสงเชิงลบ เมื่อสัมผัสกับแสงประจุบวกของเงินก็จะลดลง การสร้างภาพ Redox นั้นมี สาม ขั้นตอน หนึ่ง ปฏิกิริยา Redox แรก คือ จับภาพบนฟิล์มภายในกล้อง สอง คือปฏิกิริยาการสร้างภาพเชิงลบของฟิล์มที่สัมผัส สาม ปฏิกิริยา Redox การสร้างพิมพ์เชิงบวกจากภาพฟิล์ม negative ปฏิกิริยาแรก เป็นการทำปฏิกิริยาของซิลเวอร์ไนเตรตกับโพแทสเซียมโบรไมด์จึงได้เป็นซิลเวอร์คลอไรด์บวกกับโพแทสเซียมไนเตรต ขั้นตอนนี้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและซับซ้อนมาก เพราะเนื่องจากซิลเวอร์เฮไลด์ไม่ละลายน้ำจึงทำให้ยากที่จะละลายซิลเวอร์เฮไลด์ในสารละลายเจลาตินเพื่อสร้างฟิล์ม ปฏิกิริยาที่สอง เป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างซิลเวอร์โบรไมด์บวกกับโซเดียมไทโอซัลไฟด์ เม็ดซิลเวอร์เฮไลด์ที่ไม่โดนแสงจะถูกนำออกจากฟิล์มด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการตรึง ถ้าเม็ดเหล่านี้ไม่ได้ถูกกำจัดออกไป มันก็จะทำให้ปฏิกิริยากับแสง แล้วเกิดเป็นโลหะเงิน หรือเกิดฝ้าขึ้นบนภาพนั่นเอง ปฏิกิริยาที่สามนะคะ โพแทสเซียมอะลัมไฮเดรตของเกลือ โพแทสเซียมและอลูมิเนียมซัลเฟตเป็นสารทำให้แข็งที่ใช้ป้องกันการบวมของฟิล์มเจลาติน กรดแอซิติกจะถูกเติมลงในอ่างน้ำเพื่อลดค่า พี เอช ซึ่งจะหยุดการทำงานและปล่อยให้โพแทสเซียมอะลัมทำงาน โพแทสเซียมอะลัมนะคะก็คือสารส้มนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอของ Redox of Photography นะคะ แต่คนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าแบบเออพวกสารเนี่ยมันลงไปได้ยังไงนะคะ ฟิล์มถ่ายภาพนะคะมีขนาดเล็กของเม็ดซิลเวอร์โบรไมด์แขวนลอยอยู่ในอิมัลชันเป็นเจลาติน ถูกกระจายไปอยู่บนแผ่นรองบนวัสดุที่ยืดหยุ่น เมื่อกดชัตเตอร์นะคะของกล้องก็จะเปิดขึ้น แสงที่ส่องเข้ามาจะทำการกระตุ้นให้เม็ดซิลเวอร์โบรไมด์ทำให้ไอออนบางส่วนของโบรไมด์นั้นปล่อยอิเล็กตรอนออกมา และลดซิลเวอร์ไอออนบางส่วนให้เป็นซิลเวอร์อะตอมเงิน เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเม็ดกัมมันต์ค่ะ ซึ่งเมื่ออยู่ในห้องมืดนะคะ สารเคมี reduce เช่นไฮโดรวิโนสหรือโพโรเกลอส จะ reduce silver ion ทั้งหมดในซิลเวอร์โบรไมด์ถูกที่ถูกกระตุ้นใดๆ ให้เป็นอะตอมของเงิน อะตอมของเงินก็จะถูกสร้างขึ้นในขั้นตอนที่สองนะคะ ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาในการ reduction นี้ ตัว reduce ทำให้ตัว reduce จะไม่ทำปฏิกิริยากับ silver ion ใน ซิลเวอร์โบรไมด์ที่ไม่ได้กระตุ้น ตอนนี้ต้องกำจัดซิลเวอร์โบรไมด์ที่เหลืออยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟิล์มมีสีเข้มขึ้น โซเดียมไทโอซัลเฟตจะทำปฏิกิริยากับซิลเวอร์โบรไมด์เพื่อสร้างโบรไมด์ไอออน และผิวที่ละลายน้ำได้ ฟิล์มถูกล้างเพื่อขจัดสารเคมีในกระบวนการผลิตและผลิตภัณฑ์ จากปฏิกิริยาที่ละลายน้ำได้ ภาพที่ได้คือ ภาพเชิงลบของตัวแบบต้นฉบับ ภาพเชิงบวกเกิดจากชุดปฏิกิริยาที่เหมือนกันหลังจากการแสดงแสงผ่านฟิล์มเนกาทีฟลงบนกระดาษถ่ายภาพที่มีความไวต่อแสงนั่นเองค่ะ สรุปคือ การสร้างภาพถ่ายเป็นชุดของปฏิกิริยาที่เกิดจากปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เปลี่ยนซิลเวอร์เฮไลด์ให้เป็นโลหะเงิน กล้องถ่ายภาพแบบ instant มีกลไกการสร้างภาพถ่ายภายในการ์ดขนาดเล็ก และเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีการควบคุมรีดอกซ์ที่พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ที่กว้างขวางด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ